อุดมศักดิ์
อาจารย์อุดมศักดิ์บอกว่า
กระซิบมา
กระซิบบอกว่าตรงกับปู่แก้วคือเลข
สี่
496 ถ่ายชัดๆหน่อย
เห็นอยู่ค่ะ
เอาใกล้ๆเลย9496ทะเบียน
อ้าว
ยกไปเพื่อไปนู่น
ป้าทะเบียน9496อ๋อ2 เดือนวันนี้เขาเอามาส่งเนาะ
ยกไม่ไหว
ค่ะ
ทางนี้เอามาส่งทางนี้กำลังเอามายืมนะคะ
ค่ะทางนี้เอามาส่งค่ะ
เอาไว้
ก็เลยบอกยายค่ะ
ครับเป็นบุญต่อบุญ
ว่าจะเอาเตียงค่ะเอาเตียงเอาอุปกรณ์มาคืน ยายก็เลยบอกว่าทำบุญให้กระสุนด้วยค่ะ
จ้า
ครับหยอดที่ตู้ได้เลยพี่
อันนี้เนาะ
นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณทางศูนย์ค่ะที่ว่าให้อำนวยความสะดวกให้ยาย โอ้
วันนั้นหนังสือสวดมนต์
ขอบคุณค่ะ
พิมเสนนาน
ยายได้ไหม
มา
เข้าไปเก็บข้างในเลยครับ
ใช้ที่หนีบนิ้วใช้อยู่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่ตำบลหนองพลวง
ค่ะใช่น้องบนหนอง
ทางนี้ตำบลศรีละกอ
สีสูงเหมือนกัน
ไม่ใช่จักราชค่ะอำเภอจักราชเหมือนกัน
อำเภอจักราชเหมือนกัน
ทางนี้มายืมทางนู้นเอามาคืน
ค่ะเอามาคืน
คุณยายหายเหรอคะหรือยังไง
คุณยายดีขึ้นค่ะก็เลยแบบได้นอนพื้นแบบนอนพื้นเราคนญาติจะได้ดูแลใกล้ชิดนะคะ
อ๋อ เออเออ
ถ้านอนเตียงกลัวคุณยายจะลุกมาเองแล้วก็จะอาจจะมีล้มมีอะไรก็กลัวค่ะก็เลย
อ๋อก็เลยเอาเตียงมาคืน
อันไหนส่ง
ใช่ค่ะเผื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้คนอื่นช่วยเหลือคนอื่นต่อ
อ๋อ
ยายแกแข็งหนุกเดินไม่ได้จ้ะ
อ๋อ
คือยกก็กินที่ไม่ไหว
นอนได้ไหม
จ้ะนอนได้
นอนแต่ว่าลุกก็ไม่ได้
จ้ะ ต้องยกต้องดึงเอา
กี่คนใช่กี่คนถึง
คนเดียวนี่แหล้ว
โอ้แต่ว่าใช้แรงเยอะเนาะ
มันตัวมันใหญ่ทำไมไงคนป่วย ใส่แรงเยอะแกเจ็บเอวหมด
<laughs> จะแบบว่ามีเตียงก็
จ้ะ
หมุนหมุนหมุนเตียง
อยากหมุนหมุนให้เตียงเวลาก็อยากนั่งอยากไอ้เวลาก็อยากนั่งอย่างก็ต้องมายกแล้วดันนั่ง
อื
แอบกันอยู่เนาะ
ม
บริจาคต่อเลยฮะ
ค่ะใช่ก็เลยไม่ได้เอามา
อ๋อ พอยกเราเองก็ต้อง
จ้ะต้องมานั่งพิงเอาไว้ให้หมอนพิงก็พิงไม่อยู่
พิงไว้ด้วย อันนี้ก็เตียงก็หมุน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 ให้แกนั่งพิงเตียงไปเนาะ
จ้ะ เวลาอยากกินข้าวกินไอ้ให้แกนั่ง
อ้าวพอดีช่วยครับ
เพราะว่านั่งเดี๋ยว
ครับ โอเค เคยขาหัก เราก็เคยขาหัก
เราใช้สามขาอันนี้
ใช้สามขามาแล้ว อันนี้ปรับสูงได้นะฮะปรับสูงได้อีก
อนุทางหัว
มันจะต้องมีคน เหมือนนั่งนะเวลาจะป้อนอาหารป้อนอะไร
ครับป้อนอาหาร
เราลองดูมันจะเขาเป็นอะไรอุบัติเหตุเหรอ
นี่ตรงนี้เชือก
ก็ล้ม
นั่ง
คนแก่เหรอคะ
ไม่ได้แก่
ยังไม่
อายุ
49
อ๋อ เหมือนกับไขมัน
เหมือนกับเป็นแค่เป็นเส้นเลือด ออกกัน
อืม มันจะ
พักคนชราอยู่ฮะอนาคตเหรียญโครงการ
ค่ะ เป็นบุญค่ะอนุโมทนาบุญด้วย
จะมี
ขอเจริญพร คุณโยมคณะสายบุญจาก SURINTV ที่วันนี้ได้นำกาแฟและน้ำดื่มไปมอบถวายให้กับสามเณรและภิกษุสามเณรที่วัดโคกสุภาราม เพราะขณะนี้วัดโคกสุภารามของเราได้จัด งานบวชอุปัชฌาย์อุปสมบทสามเณรหนุ่มภาคฤดูร้อน มีภิกษุสงฆ์เข้าร่วม อุปสมบท 15 รูป สามเณร 30 รูป และศีลจารณีอีก 12 รูป รวมกับพระภิกษุที่เป็นพระพี่เลี้ยงอีก 10 กว่ารูป
ก็รวมทั้งหมดก็ประมาณเกือบร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
วัน รวมทั้งหมด เกือบ100 รูป เกือบ 60-70 รูป รวมทั้งหมด
ค่ะ
วันนี้ทาง SURINTV หรือว่าสายบุญสุรินทร์ คาเฟ่ ได้นำน้ำและกาแฟนมเย็นเป็นของหวานเป็นน้ำปานะ เพื่อจะไปถวายเณรแก่สารเพไปถวายเพลแก่สามเณรอาตมานั้นจึงขอเจริญพรและอนุโมทนาในบุญ พระพุทธเจ้าบอกไว้ว่าการทำบุญแก่พระสงฆ์หมู่ใหญ่โดยไม่ระบุว่าใครเป็นใครไม่ได้เจาะจงว่าใครเป็นใครนั้น คือบุญกุศล ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งกว่าทำกับตัวพระพุทธเจ้าเอง ดังนั้นวันนี้อาตมาภาพจึงขออนุโมทนากับคุณอริยาจากร้อยเอ็ด ที่ถวายน้ำเปล่าให้กับสามเณรน้อยมา100 แพ็ครวมทั้งคณะสายบุญ SURINTV ที่จะนำน้ำมาถวายให้กับภิกษุสามเณรในวันนี้ ขอให้บุญกุศลทั้งหลายที่ คุณโยมทั้งหลายได้ทำในวันนี้ จงส่งให้โยมนั้นประสบผลสำเร็จ มีความสุขความเจริญด้วยจตุพิธพละพรชัยทั้ง4ประการ คืออายุวันนะสุขะพละปณิธานสมบัติทุกท่านทุกคนเทินสาธุ
สาธุสาธุ
เดี๋ยว
สาธุเดี๋ยวเราตามไปถวาย
สาธุตัวเล็กพนมมือแล้ว สาธุ ก็มี
โอ้โห ในมาจากไหนคะอาจารย์สามเณรเนี่ย
แถวบ้านเราเนี่ยโยม
ในเขตทีสุกนี่เหรอ
ในเขตสีสุข
หรือทั้งจักราชเลย
โครงการมันเป็นโครงการของอำเภอ ก็จะมีมาทุกตำบลตำบลละลูกองค์สององค์รูปสองรูปมาช่วยกันเณรน้อยมาโยมมาเคียน
อ๋อ อืมค่ะ 100 แพ็ค
หินยอมดึงเอาเลยจ้ะดึงเลยอาจารย์แจ้ง อาจารย์ นี่ เข้าแถวเด้อ องค์ละ100เด้อโยม องค์ละ100เข้าแถวเด้อแล้วเดี๋ยวถวายปัจจัยพระก่อนนะ
เข้าเป็นแถวโยมเข้ามาเป็นแถว ญาติโยมเจ้าภาพอย่าลืมถวายปัจจัยไทยธรรมพระสงฆ์เด้อ ท่านจะได้ไปฉันภัตตาหารเพลต่อ
โยม
เข้าเป็นแถวกรรมการช่วยมาดูด้วยนะกรรมการ ช่วยมาจัดระเบียบด้วย
อาจารย์นาคช่วยฝั่งนู้นดิอาจารย์นาคสามทางเลย สามทางเอา
พระครูวิมลสารวิสุทธิ์รองเจ้าคณะอำเภอหนองบุญมากครับหลวงพ่อแก่น ครับ ครับ นายบรรจงเงาขุนทศครับ คุณแม่แมนเพ็งศรี นางเสน่ห์โปร่งกระโทกครับ
ถวายหลวงพ่อ
ตรงพระคุณเจ้าเลยนะครับตรงพระคุณเจ้าครับ อีกสองน่าจะพอครับ
ครับเรียนเชิญเลยครับ สาธุสาธุสา หลวงปู่ทวดเหลือ9 องค์
อนุโมทนาคุณนิพรบุญและครอบครัวครับ โรงเรียนบุญธาดานะครับขออนุโมทนา คุณลุงนายทุนสังกัด โรงเรียนวัดธรรมศักดิ์ อำเภอสำโรงทาบนะครับซึ่งบรรจุปัจจัยไป200 บาทแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านจากที่ท่านและครอบครัวครับอนุโมทนา ร่วมถวาย นะครับวันนี้ทุกภาคส่วนครับร้อนพอมาอยู่ตรงนี้ครับไม่ร้อนนะครับวันนี้อากาศเริ่มเย็นร้อยเรียงร่วมกันสร้างร่วมกันทำด้วยจิตอันใสด้วยจิตอันสะอาดด้วยจิตอันบริสุทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้า นะครับวันนี้ด้วยเมตตาบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับก็ได้ประโยชน์เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ของพุทธศาสนิกชนในการสัญจร จิตร่วมใจเป็นจิตกุศลเป็นสาธารณประโยชน์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อชื่นพระครูปิยธรรมกิจครับที่ท่านได้มีดำริและมีความตั้งจิตตั้งใจ ที่จะ ดีครับ800 บาทครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสมุทนีขันติยาโน นะครับ จากวัดมงคลกชาราม 2,000
อภิวาทนะสีลีสนิจังวุธาปจายโนจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรังเจริญพร มาเป่าวกัน เครื่องนะ
ส่งมอบ รถพยาบาลคันที่ 5 นะครับ สมาคมอัสดินซึ่งได้รับการสนับสนุนจากคุณแม่นฤมลคุณพ่อประเสริฐเอื้อเฟื้อเลิศสกุลและคณะสายบุญ SURINTV ร่วมกันบริจาคในการจัดซื้อนะวันนี้ได้ส่งมอบต่อให้กับ จุดอำเภอท่าตูมนะฮะซึ่งเป็นสมาคมสุรินนิวแล้วก็จะเป็นสาขาของสมาคมอัสดินที่ท่าตูมนะฮะ ให้ ไปออกบริการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วก็สงเคราะห์ศพยากไร้ยากจนทั่วประเทศต่อไปครับ วันนี้ได้มอบเครื่องผลิตออกซิเจนด้วยนะฮะ1เครื่องเครื่อง วัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วด้วย แล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์วันนี้ full scale ครับ 100% ครับคันนี้พร้อมใช้งานได้ทันทีครับ
อ้าว มองไปสุรินทร์ ไปแล้ว